แมงกะพรุนพ่นไฟ เบิร์นนะครับ เลือกได้เลยครับ ไม้ละ 20 บาท 3 ไม้ 50 บาทเท่านั้นเอง
มันหลุดไม่เป็นไร
พ่นไฟแบบนี้เลย พร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดทุกคน
เลือกก่อนได้เลยค่ะ อันนี้ราดเลยไหมคะ ราดเลยไหมคะ เลือกก่อนได้เลยนะคะ เลือกก่อนได้เลยค่ะ สั่งไปยังอันนี้ ของพี่ราดเลยไหมคะ ราดเลยค่ะ เลือกก่อนได้เลยนะคะ เลือกก่อนได้เลยค่ะ สามไม้ของใครคะ
เป็นแมงกะพรุนพ่นไฟ
เลือกก่อนได้เลยนะคะ
กับงานที่เทคโนลาดกระบังนะทุกคน ก็แวะมาเที่ยวงานกันได้นะ งานจะมีจนถึงวันที่ 19 มกราคม 2568 เลยนะครับ
ได้เลยไหมครับ
พี่ราดเลยไหมคะ ราดเลยนะคะ
เอาเป็นซีฟู้ดอย่างเดียว
เลือกก่อนได้เลยนะคะ